ก็สวัสดีแฟนเพจมาสักครับเดินทางมาถึงคู่รองครับคู่ที่9ครับยอดศิลาชาวพยัคฆ์กับทางด้านของซีอุยสิงห์มาวินครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้าย น้ำเงินนี่เป็นต่อแพงครับเจ้าซีอุยสิงห์มาวินครับ ราคามี แพงครับราคาแดงมีเงินแพงครับ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทางด้านของเจ้าซีอุยสิงห์มาวินครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปลายยกที่5ครับยกสุดท้าย ก็บทยกที่5ครับยกสุดท้ายเดี๋ยวรอกรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมืออย่างเป็นทางการสักครู่ครับ
มีนนชัยทองสังเวกนะ ครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนแล้วก็ชูมือทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นซีอุยสิงห์มาวินครับเอาชนะคะแนนทางด้านของยอดศิลาชอห้าพยัคฆ์ครับคู่รองคู่ค้ำวันนี้ครับคู่รองครับคู่รองศึกมวย รวมพลคนมีเพื่อนครับ คู่ที่9วันนี้ครับ เดี๋ยวตามไปดูบรรยากาศหลังเกมครับคู่รองกันครับ
วันนี้ต้องบอกว่าให้เขาเลยครับสิงห์มาวินครับ3 คน 3 วินครับประกาศความยิ่งใหญ่ครับในรายการรวมพลคนมีเพื่อนเลยครับ
โอ้โหสิงห์มาวินวันนี้มา 3ครับชนะทั้ง 3ครับ
วันนี้ จริงๆ และคู่ สิงห์มาวิน โอ้โหแล้ว จับข้าวได้ด้วยครับวันนี้ยอดศิลาต้องมาเสียสถิตินะครับซีอุยครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศหลังเกมครับคู่รองวันนี้ครับ ดูสร้างวินเอาดูห้องวิน
เดีย
ตีใจห้อนไป
ไม่ต้องหมั่นใจแบบผมอยากเปลี่ยนก็ จะเตะไหมแต่ว่ามันเตะไม่ได้ เจ็บขาเหรอไม่คือแบบตะคิวแต่ยกแรกเลยพ่อเพราะผมบอกว่า แต่พ่อหักนี่ครับ ก็พยายามแบบเดินเข้าไปคุยเรื่อยๆเรื่อยๆตามตรงเขาเลยครับก็เลยแบบ ผมเลยต่อยตรงแบบ ตะกร้าออกไม่กล้าออกบ้าง ครับ แบบอยากออกได้ป่ะ พ่อบอกหักหักหักเตะหักเตะ ผมแบบแข็งเข้าไปผมก็กลัวจะออกไป
ง่ายตาย ไม่ห่วงจะหมัดห่วงจะหมัด หมัดต่อยปุ๊บโดนเขาสวนปุ๊บเลย
ยอดศิลาครับหลักๆเลยที่นี่คือตะคริวกินเหรอครับด้วยไง
ครับผมแต่เจ้าของครับ เตะไม่ได้ครับเตะครับ ยกสอง ครับผม เตะไม่ได้เลยครับพยายามแบบ จะเตะ มันแบบ ยกแบบ
ทำให้เกมมันอัดไปหมดเลย
ใช่ครับ พยายามจะ พี่ก็ให้เตะขาผมก็พยายามเตะ แต่ดิมันเตะไม่ได้ครับผม ออกยอมกลัวแบบ
มันไม่มั่นใจใช่ไหม
หลักไม่ดี
เสียดายไหมสถิติโชว์มาสวยเลยวันนี้
เสียดายครับ
กี่ไฟต์ครับก่อนหน้านี้ที่เราไม่แพ้ใคร
สองครับ ง่ายง่ายพี่แต่ว่า
ไปห่วงหมัดด้วยห่วงต่อยเขา
อะไรเล่นบ้างเรา ตีคนละบ้างตีได้เข้าหาเรา
โดยรวมพอใจผลงานไหมน้อง
ไม่
ต้อง
เสียดายครับผม
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ผมว่า ไม่มีอะไรนะครับผมนายก็ไม่แข็งครับผม แล้วผมไปนั่นเอง
เพราะว่าจังหวะเรามันขาดเกิน
ตามเกมครับ
อ๋อ
ตามเกมเขาก็เลย ยากนะครับไม่รู้จะออกอะไรดี มันเก่งไปหมด
ไม่ตัดสินใจผิดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันทำให้เกมออกมาแบบนี้
ก็ขอโทษครับผมก็แพ้ครับ ยอมรับครับว่าแพ้ก็ ขอโทษแฟนมวยครับแล้วก็ FC ทุกคนครับผม แพ้หน้าตั้งใจดีกว่านี้ครับ
นี่ก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะ
คู่ทุกก็เก่งครับผม มาดีครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับ
นี่ก็เป็นฝั่งทางด้านของเจ้ายอดศิลาครับชอพยัคฆ์ ถือว่า ชนะมา12ไฟต์รวดครับมาสะดุดนะครับแพ้ไฟต์เดียวแพ้ทางด้านของเจ้าซีอุยสิงห์นาวินครับ รับอัดฉีดแบบ เดี๋ยวรอเจ้าซีอุยครับซีอุยไปรับอัดฉีดอยู่นะครับ ซีอุยไปรับอัดฉีดก่อนครับ สู้เนาะทีมงานแดงสบายเลยครับแพ้แบบนี้ ยอดศิลาทั้งสองตายเรียบครับน้ำเงินมันเดินไม่เป็นด้วยครับผม ทีมงานแดงให้สู้ในทำไมมวยครับใครชนะซีอุยครับซีอุยสิงห์มาวินชนะครับคู่รองวันนี้ครับ เดี๋ยวรอซีอุยครับซีอุยนี่ไปรับอาชีพอยู่นะไปรับอาชีพอยู่ แพ้แบบขาดลอยใช่ครับถือว่าขาดเลยครับผม ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคู่เอกครับคู่ที่10คู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ ตอนนี้อยู่บนเวทีนะครับระหว่างกุมารดอยครับกับทางด้านของเพชรสมหมายครับ เดี๋ยวรอเจ้าซีอุสักครู่นะครับรอซีอุสักครู่ครับ
พี่มาไงครับ มาไง
นั่ง มาจากอ้อมน้อยนั่งเก็บมา แล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกัน วันมายังไง
มากับที่ค่ายอะหรือว่าขี่รถไปเองไม่ไหวนะ
ไม่ไหวไม่ไหว ขึ้นมายกสี่เดินแพ้เลยใช่ครับเสียความรู้สึก ราคาออกมาดีมากครับแต่พอต่อยแย่ครับอ่ะก็ประมาณนั้นครับ ต่อยล้นเองครับแดงตั้งคาไว้แบบยกสามก็ชนะแล้วครับ ไปไหนแล้ว น่าจะ มาแล้วมาซีอุยครับซีอุยสิงห์มาเป็นครับ
เรามั่นใจยกไหนครับว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ยกสี่ครับยก สี่
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็เขาก็มาดีครับมาเก่งๆครับแต่ว่าหน้าเขาจะไม่ใช่น้ำหนักของเขาครับ
น้ำหนักนี้มันเป็นน้ำหนักเราหรือว่าไง
เป็นน้ำหนักเราครับแต่ว่าเขาก็มา119ครับ
เป็นไงกลับมาโชว์สวยสภาพร่างกายความมั่นใจ
บอกแล้วครับ เก่งไม่กลัวกลัวใหญ่อย่างเดียวครับ ขอต่อยน้ำหนักเท่าต่อยทุกตัวครับแต่ว่าถ้าต่อยน้ำหนัก
แล้ว118 19เราต่อยได้ไหม
118เท่ากันต่อย119เท่ากันต่อย117เท่ากันต่อยแต่ว่าถ้าซ้อมหนัก
มันเหนื่อยแล้วใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว
ความมั่นใจตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะ
ครับผม
ปีนี้เราชกกี่ไฟต์ครับปีนี้
ทีนี้ก็สามไฟต์นี่เพิ่งได้ชนะไฟต์แรก ครับผม
หลังจากนี้สภาพร่างกายเรากี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็ไปเรื่อยๆครับผมก็ จะตั้งใจให้มากกว่านี้
วันนี้กลับมาโชว์สวยเลย
ประมาณ70
โชว์สวยเลยอยากเจอกันไหมเป้าหมาย
ก็อยากจะชิงแชมป์118อีกครั้งครับแต่ว่าขอสร้างความก่อน ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเหรอครับ ก็ถ้ามีโอกาสเนาะ
ครับผมครับ
กี่ครั้งอ่ะ
เดี๋ยวขอทำฟอร์มสักครับขอแล้วแต่โปรโมเตอร์ขอทำฟอร์มสุด
ถ้าฟอร์มดีหน่อย วันนี้คิดว่าฟอร์มตัวเอง เป็นยังไงบ้าง
ก็ ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับยังแบบที่จัดๆอยู่แต่ว่าก็โอเค
วันนี้หวานใจมาไหมครับเนี่ย
แฟนๆกองเชียร์เยอะเลยสิงห์มาวิน3คนสเต็ปแตกเลย
ครับผม
อย่างที่พี่ได้สัมภาษณ์ก่อนเกมอะ
ครับผม
โดยรวมพอใจผลงานนะ
ก็โอเคอยู่ครับ โอเค
ยกสี่ที่ว่าได้เองไม่ได้ตรงไหนบ้าง
พอได้ลูกขวาล้มลูกสมองครับผมบอกแล้วครับ ผมฝีมือไม่กลัวใครครับแต่ว่ากลัวแดง
ตัวเท่ากัน
ครับผม
หมดไหม
ก็หมดอยู่ครับ
หมดยกไหนยกสี่
ก็ ครับ
ว่าก็ยัง
ครับ
ฮึดได้นะ
ครับ ครับเพราะว่า พี่กล้วยอะไรพี่บอลได้เขามาสนับสนุนแล้วก็ พี่หนึ่งอะไรก็บอกว่าจะให้กลับมาพี่หนึ่งก็ support ดีทุกอย่างครับผมก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งแล้วก็ซออีฟที่สนับสนุนผลักดันผมถึงผมจะเกเรก็ไม่ทิ้งผม ผมเกเรเท่าไหร่ผมก็โทรหาผมโทรตามผมตลอดครับไม่เคยทิ้งผมเลยครับก็ขอบคุณแล้วก็ขอขอบคุณอีกคนนึงครับคุณจำป่าบอลครับที่สร้างผมมาตั้งแต่ตอนเด็กๆครับ
คือตอนนี้เราเลิกเกเรแล้ว
ก็ตอนนี้ก็เลิกเกเรแล้วครับคนเราครับถึงชีวิตถึงจุดจุดหนึ่งก็มันคิดได้
ครับผมยินดีด้วยนะ
ครับน้องอีกนิดนึงครับ 118 ปอนด์
ยินดีด้วยครับซีอุย
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลังเกมคู่ที่ 9 ครับคู่รองครับก็เป็นทางด้านของซีอุยสิงห์มาวินครับเอาชนะคะแนนทางด้านของยอดศิลาช5พยัคฆ์ครับเดี๋ยวเราติดตามคู่ที่ 10 คู่สุดท้ายคู่เอกของคืนนี้ครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์กับทางด้านของเพชรสมหมายสอสมหมายครับเดี๋ยวจบคู่เอกเรามาดูบรรยากาศหลังเกมกันต่อครับ
พี่จุ๋มมาจากรัตนบุรีครับตัวเล็กหัวใจใหญ่นะครับก็100,000นะครับ